โจ๊ก
แล้วผมจะสักยังไง
โจ๊ก โอ้ยโจ๊กพี่เจ็บ
คำโคตรเหี้ย
ไม่งั้นเขาจะเรียกมือทำไมกับฝ่ามือ
ก็คือโจ๊กจะบอกว่าพี่โง่
ไม่ใช่
ผมเป็นลองโควิดเว้ยเมื่อกี้เข้าไปเภสัชมาคือแม่งไอบ่อยมาก
อืม อ่ะ
เนี่ยไออีกแล้ว คือไม่ใช่โควิดด้วยไม่ต้องเดินถอยหลัง
เออ
เขาบอกว่ามันจะไออย่างเงี้ยไปอีกสองเดือนเที่ยโคตรทรมานเลยแล้วต้องกินยาแก้ไอ
อืม อืม อืมแล้วแล้ววันนี้มาทำอะไรมาหาหมออ่ะ
ไม่ได้วันนี้มาสักครับแป๊บนึงเดี๋ยวบอกยามก่อน
เดี๋ยวเออ sneaker รุ่นใหม่ ติดมา
เท้าใหม่เออมากเลย
เออ
มีแมงมุมด้วยครับนี่ฮะ มีแมงมุมด้วย
เออ
วันนี้มาสักครับบอกนะใช่ไหมพี่เจอแล้วรออยู่ถอดรองเท้าแป๊บนึง
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับเข็มอ่ะอันนั้นเข็ม
อะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ผมชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโจ๊ก
เป็นร้านสักแนวไหนนะ
ส่วนมากจะเป็นอนิเมะแล้วก็จะเป็นแนว วาย ทู เค Tribal จริงๆอะผมวาดอันนี้ไว้เนี่ย
สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่แปลว่า ไม่เดี๋ยวแล้วเรามาเป็นช่างสักได้ไง
เริ่มจากแรกคือผมอะอยู่หอแล้วก็ปาร์ตี้กับเพื่อนนี่แหละ
อืม อืม
แล้วเพื่อนมันอะมันยุอะมึงมึงซื้อเครื่องเลยแล้วผมก็ซื้อมาแต่ทีแรกอะผมไม่ได้เปิดรับลูกค้ากะจะแบบสักแค่เพื่อนกันเอง
เอาก็คือแบบใครเมา อ่า อืม แล้วอยากรับลูกค้าไหม นี่รับมาแล้วนี่เคยรับ
ลูกค้าแบบไหนเนี่ยทีนี้เพื่อนของเพื่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยไอ้นี่สักได้นะพูดกันปากต่อปากแล้วทีนี้ก็
เริ่มมาสัก กี่ปีแล้ว
สองปี
ไม่กี่ปีที่ไว้ผมมาขนาดเนี้ยฮะ
ปีเดียวปีเดียว
มันมันแบบไม่แบบรำคาญเลยอ่ะ อ่ะไงต่อไงต่อ
ก็เหมือนเพื่อนของเพื่อนถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ไอ้ที่รำคาญผม ไม่รู้
ตอนแรกอะผมไม่จริงจังก็
ตอนนี้กี่ปีแล้ว
หมายถึงอะไร
ไม่ไม่จริงๆนี่จริงๆกี่ปีแล้ว
สองปีสองปีใช่เมื่อก่อนนะครับเขาจะเป็นเครื่องที่แบบเสียงดังๆเครื่องคอยเครื่องคอยใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเอ่อทำจนมันเป็นคีลอยด์ขึ้นมามันจะนูน
สองปีอ่ะสองปี อืม โรตารี่ป่ะเอ้ยคอยเออ เนี่ยแบบลองจับดูดินูนไม่แล้วของเรานูนไหม
มันไม่นูน
ยิ้ม บอกของเรานูนไหม ของเราโอ้นูนดีนะ คือเหี้ยอะไร
ไม่สายตามึงไม่ได้มองรอยสัก
ส่วนพวกน้ำหนักมือช่างผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบเทรนต่อๆกันมาคล้ายๆ feel แฟชั่นนะพี่นี่ผมคิดเองนะไม่ต้องเชื่อผม
อืมกูไม่เชื่ออยู่แล้วไม่เชื่อไม่เชื่อไหมไม่เชื่อก็วันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากที่ได้มาคุยขอบคุณมากครับ
อืม
ส่งขึ้นเตียง
ขอ ขอใจกันด้วยแล้วกัน ผมว่าขายได้แพงเดี๋ยวไปตั้งเพื่อนชอบ
แลกกันนะโอ้โหอยากได้ไหม
สำคัญกว่าใจการอีกตอนเนี้ย
คือเนี่ยช่างขยันมากเลยน้องโจ้ของเราเนี่ย นี่บอกจะสักให้สามสี่ลายอ่ะบอกว่าเคยสักสูงสุดกี่ลายนะ
เออสิบสี่ลายในวันเดียว
สิบสี่ลายในวันเดียวกี่ชั่วโมง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดบ้าสัตว์แล้วลายหลังๆเนี่ยเดินเส้นนิ่งเหมือนเดิมไหม โอ้โห
ไม่
โคตรลายหลังๆทำไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวร้านไม่มีคนเข้าเลยกูไม่รู้เลยขอไปดูห้องนี้หน่อยวะ
มึงไม่ถามเจ้าของบ้านเขาก่อนเหรอวะว่าอันไหนเข้าได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
ตีท้ายครัวรู้จักเปล่าตามมาดิจากพี่หนุ่มเปล่าพี่หนุ่มมัวเดินขึ้นมาอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรคุยพี่หนุ่ม
กูไม่มีไฟสัตว์มันมืด มันมืดไอ้เหี้ย
โอเค
แล้วไม่เข้าเรื่องสักด้วยนะ
อ่ะวันนี้เราจะมาสักอะไร
เตียงไหนเตียงไหน
อะไรวะ แล้วก็จะมีอีกแนวหนึ่งที่แฟนผมทำนะครับมันจะเป็นแนวแบบว่าแนวงานสีสีอะ
นี่แบบก็รับงานสีสีบ่อย
<laughs> สีอะไร
สีตัวเองคนเดียวกับกำแพงบ้าน เดินสีไปเรื่อยเอ๊ะเบื่อสีอนิเมะนี่คือเราสักเองด้วย
ใช่พี่มีตัวอนิเมะที่ชอบไหม
มีกูโดนเซ็นเซอร์เนี่ย
อิโนบิตะที่โชเจียวเหรอ
โนบิตะที่หยิกจูชินสุเกะโคตรชอบเลยตัวเนี้ยเป็นแบสซาสึเกะกูชอบมากเลย
เหมือนเหมือนซาสึเกะสันเจิ้นนี่
อ่ะอยากสักอะไร
อะไรก็ได้
ปกติอ่ะเขาต้องถามลูกค้าว่าอยากสักอะไรไอเนี่ยกูถามช่างสัก
เออ
<laughs> ไม่อยากสักอะไรเอออยากทดลองอะไรอ่ะ
เออที่ยังไม่เคยหรืออะไรเงี้ย
เนี่ย
ผมอยากลองแนวจิวเวลรี่ด้วยเพราะว่ายังไม่มีใครทำแบบแนว
เพราะว่า อ๋อ โอเค อยากสักนี้ได้
เอาไว้ตรงไหนดี
กลางหน้าอกขาหรือว่าไงดี
ขาดีกว่า
ก็คือมึงคิดมาแล้วแหละ <laughs> ว่ามึงจะสักตรงไหนให้กู เอาตามที่เราชอบอ่ะเนาะ
ได้เลย
เอาตามที่เราชอบเลยจะได้ไม่ผิดหวังไง ถึงแม้จะอยู่บนร่างกายกูก็ตาม แต่เอาที่เราสบายใจ
จริงๆผมได้หมดเนี่ยต้อง
แบรนด์ซาสึเกะขึ้นคอแม่งเลยแล้วกัน
โอ้โห
พี่เท่พี่
ฮะ
โคตรเท่อะ
ฮะ เนี่ยกูว่ามันไม่ได้ว่ะ กูว่ามันมันไม่ได้อะโจ๊กก็พี่อยากจะฝากบอกโจ๊กว่า ต่อยกูไว้โจ๊กไม่ต้องสักแล้วเฮีย ขึ้นสังเวียนเนี่ยกูไปวันนี้ลุมพินี ราชดำเนินไม่ได้โจ๊กอันเนี้ยเป็นลายแรกที่ผมขึ้นคอมาแล้วผมก็เลือกเป็นลายที่มันคลาสสิกแล้วอยู่ดีๆไอ้ฝั่งเนี้ยเป็นไอ้เฮียเนี่ย โจ๊กกูถามจริงมึงตลกกูวะ ไม่ไม่ถามแบบถามแบบว่าถามจริงนะ
สาระเลยเท่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเปิด
ฮะ จริงผมอ่ะเป็นคนที่กล้าอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยแต่พอมาตรงคออ่ะจากคนกล้ามันคิดหนักเลยนะเว้ยเพราะถ้าไม่ดีอ่ะมันเปลี่ยนเฮียไม่ได้นะ มันอยู่กับกูยาวเลยนะเหมือนซาสึเกะ แบบว่าแบบโดนโดนรถชนอะ
ยู่สัตว์ซาสึเกะ
อยู่ อยู่เฮียโอเคเอาลายนี้ก่อนแล้วกัน
ยู่
ตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวดิ กูยังไม่ได้บอกเลยกูบอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยผมกำลังจะโพสต์ถามแฟนคลับพี่คิดว่าแฟนคลับมันจะใจร้ายเลือกรูปนี้ให้ผมป่ะหรือจะเอาเลือกซาสึเกะธรรมดา
เขาจะเลือกสิ่งดีๆให้กับ Cojohn อยู่แล้ว
ใช่ก็คือไอ้เฮียแบดซาสึเกะหน้ายุ่ง มันเลือกอันนี้กูชัวร์ แม่งเอาอันบนหมดเลยโหวตให้กูอันบนอันบนพี่อันบนเท่เอาลายแรกก่อนเขาก็มีมาตรฐานดีเนี่ยที่ร้านเนี่ยเนี่ยมีการปูอะไรให้หมดเลย
ใช้มาแล้วประมาณสิบกว่าคน
ใครมาก็อย่ามาเลยที่เนี่ยสกปรกชิบหาย
ปกติโกนบ่อยปะปะ
ไม่บ่อยเน้นเผาเน้นเผาเอาง่ายเรียบเรียบเลยบ้านอ่ะบ้านน่ะเรียบเลย
ขนอยู่เหมือนเดิม แต่บ้านประตูประตูไปหมดเลย
อันนี้คือ black black and grey
ที่แบบ อืม
นี่ผมไปถามเขามานะพี่ไม่ไม่ชัวร์นะไม่ต้องเชื่อผมเลย
อืม อืมผมไม่เชื่ออยู่แล้วโจ๊กพูดไปเถอะ
เชื่อตั้งแต่จะเอาซาสึเกะขึ้นคอ
อายุด้วยนี่หูย เท่เลยเท่ คอมไหมสักกับกูไหม สักกับกูไหมอันนี้มันคืออะไรโจ๊กกาว
เออมันคือน้ำยาลอกลาย
โจ๊กไม่ใช่สลับผิดกับกาวลาเทคนะสีมันเหมือนกาวลาเทคเหมือนกันนะเนี่ยกลัวนะโจ๊กไม่งั้นกูลอกกูลอกยาวเลยนะ
บอก โจบอกว่าพี่สักกับผมอะติดตลอดชีวิต
โอ้โห
ไม่ต้องมาซ้ำ
โจ๊กไอ้สัตว์กาว จริงโจ๊กก็ห่างเหมือนกันนะ ดู
อืม
เงียบๆอ่ะ
นอนไปก่อนนอนไปก่อนพี่
เอาอย่างนี้ โจ๊ก
แล้วผมจะสักยังไง
โจ๊ก
ผมต้องเลิกสักเนี่ย
พี่ว่าเราก็คุยกันถูกคอดีนะโจ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเองเออยังไง ก็ถึงถามเลยว่ายังไงก็บอกนอนยังไงก็ได้พี่น็อตเชื่อป่าวว่าอย่างเงี้ยผมก็ยัง
โจ๊ก
โจ๊ก พี่ว่า โจ๊กพี่ว่าได้อยู่นะวันนี้เราไปหาความบันเทิงร่วมกันหน่อยไหมโจ๊ก
ไหนบอกไม่เปื่อย
เฮ้ยเว้ย
เป็นงาน
ลายนี้มันคือยังไงมันมันมันแบบมี concept อะไรบ้าง
คอนเซปต์เหรอคอนเซปต์ก็คือพี่บอกพี่อยากได้มีดแค่นั้นผมก็เลยวาดมีด
กูไม่เคยบอกกูอยากได้มีดเลย
เนี่ยเดี๋ยวดูในแชทได้เลย
กูแค่ กูบอกอยากได้อะไรก็ได้น่ารักน่ารัก
พี่บอกว่า ก็พี่บอกพวกมีดหัวใจนี่ไงมีดแล้วก็มีหัวใจด้วย
กูส่งรูปไปแบบมีเป็นประมาณสิบอันมีสนับ
ก็จริงนะมีมีดแล้วก็หัวใจจริงๆ
ใช่ผมผิดตรงไหนอ่ะ
เออ
ผมก็ทำตามบีฟ
อ๋อนี่คือมึงตามนั้นเลยเหรอ
ใช่จริงๆกับผมชอบดำแดงอยู่แล้วตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
เอ้ยโจ๊กกูสงสัยกูถามนิดนึงดิว่าดำแดงมึงชอบใช่ไหม
ใช่
แล้วกูชอบเหรอ กูชอบเหรอ
อ่ะโจ๊กกูถามเงี้ยกูถามเงี้ย
ก็พี่ไม่บีบสีอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวลายต่อไปก็เป็นลายที่เราชอบแล้วนี่
โคตรเหี้ยจบไปลายแรกใช่ไหมทีนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
plan กับเรา challenge ของเราวันนี้เนี่ยคือที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่าเราอยากมาเห็นว่าที่นี่เนี่ยแบบแนวที่เขาถนัดที่เขาทำบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมีสองแนวก็คือแนวเนี้ยกับอีกแนวคืออนิเมะทีเนี้ยอนิเมะโจทย์ของผมก็คือผมชอบซาสึเกะและทีนี้เนี่ย ผลโหวตมันก็เป็นเอกฉันท์แล้วว่า bad ซาสึเกะหรือซาสึเกะหน้ายู่เนี่ย <laughs> มันนำริ้วเลย
กูว่านะเว้ยจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ให้ตัวเอง
อืม
บรรเทาเศร้ามันให้แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่เห็นด้วยเพราะคนเรามันมีทางเลือกของตัวเอง
ว่าคุณคิดดีๆก่อน
ควรคิดอีก
จะทำอะไรคุณคิดเลยให้ไตร่ตรอง
จริงๆถ้าไม่เห็นแกกูก็เห็นแกลูกในอนาคตมั่งลูกหลานกูอะลูกกูก็บอกว่ามีพ่อเมื่อผอม คน พ่อเหี้ยสัตว์ซาสึเกะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอาจริงผมแบบจะเป็นพ่อคนด้วยวะผมแบบผมถามคือผมมา plan จะมีลูกในในเร็วๆเนี้ยผมอยากถ่ายรายการกับลูกแต่ว่าผมยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย จริงๆอ่ะคำแรกที่ลูกพูดอ่ะผมอยากให้ให้ลูกพูดว่ามีพ่อเมื่อพร้อม ทีแรกอ่ะกูมองว่าเป็นเรื่องขำจานโจ๊กเนี่ยที่แบบมาบอกผมว่าเฮ้ยพี่พี่ลองมองเข้าไปในดวงตาเขาดิพี่ดูถึงข้างในดิพี่เห็นอะไรไหมกูไม่เห็นอะไรเลยโจ๊ก กูไม่เห็นที่อะไรกูเห็นแค่ว่า มึงกวนตีนกู
มันคือสัญลักษณ์ของความพยายามคนคนหนึ่งอ่ะจะทำให้มันสำเร็จอ่ะมันต้องพยายามไงแต่ถ้ารู้ว่ามันมันพยายามแล้วมันไม่ได้อ่ะก็เปลี่ยนที่พยายาม
มึงก็เปลี่ยนไอ้เหี้ย มึงทำจนจบเหรอฝ่ามือเหรอ
ใช่ฝ่ามือคือ หลายๆคนนะเขาจะคิดว่าฝ่ามือคือมือหนึ่ง
อ่าอันนี้คือฝ่ามือ
ใช่ อันนี้คือฝ่ามือ
ใช่
ไม่งั้นเขาจะเรียกมือทำไมกับฝ่ามือ
ก็คือโจ๊กจะบอกว่าพี่โง่
ไม่ใช่
ใช่ไหมโจ๊ก
ไม่ใช่
ใช่
ฝ่ามือคือแบบมือหนึ่งเต็มๆอะไรเงี้ย
ไม่โจ๊กยังเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดิพี่โง่โจ๊ก พี่เป็นคนโง่ในสายตาโจ๊กเปล่า โจ๊กมองตาพี่
เดี๋ยวเราไปตักกันเลยนะครับ
แล้วเปลี่ยนเรื่องกูด้วย โจ๊กดีจัง พี่ชอบนะ พี่ทำไมผมผมไม่รู้ผมหลงไหลอะไรในแบบในแบบมุกทางนี้พี่ โอ้ยโจ๊กพี่เจ็บ
คำโคตรเหี้ยโจ๊ก
อ่าผมจะเลิกเล่นมุกนี้แล้ว
เข็มเล็กกว่าที่คิดนะโจ๊ก
กล้องนี้ก็อัดอยู่แล้วอะ โจ๊กอัดพี่หรือยัง เพื่อนผมไม่ต้องถามแน่นอนแบบมึงคิดอะไรอยู่
อืม
มึงสักลายเนี่ย
กูก็อยากถามกันว่ามึงคิดอะไรอยู่
อ้าวเดี๋ยวหยุดก่อนเราพี่ไม่บอกผมเนี่ย ทีแรกอะตอนแบบเลือกลายกันตอนที่กลับไม่ทันเลยนะ
ตอนนี้มันยังแก้เป็น หัวพระพุทธเจ้าได้
โอ้โหเจ้าเอาไปทางศาสนาเฉยบ้าสัส
ไอ้เหี้ย
เนี่ยหัวมันน้ำหนามผมก็แก้เป็นกลมๆ
อะไรกันเนี่ย อ๋อ ไปโพสต์ถามใน Facebook ว่าเอาอะไรดีเอาลายบนครับพี่ลายนี้เพราะมันมีเรื่องราวดีเรื่องราวเหี้ยอะไรหนุ่มเรื่องราวเหี้ยอะไรกูถามก่อนเรื่องราวอะไร อย่างเงี้ย ผมอยากให้น้องๆรุ่นหลังอยากให้ดูผมเป็นตัวอย่างไว้
ว่าอย่าเชื่อคนในโซเชียลเยอะ เชื่อใจตัวเองดีที่สุด
เหี้ยลุ้นสัตว์
ไหนดูดูเอาโชว์รูป reference ก่อนเออ
ขอดูรูปหน่อยดิขอรูปก่อนดิอันนี้ผมลุ้นจริงนะ คนเหี้ย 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 เหี้ย เหมือนซื้อเกมแบบเหมือนเหมือนเขาง่วงอ่ะ
เหมือนเพิ่งทำจมูกมาแล้วบวมอ่ะ
ที่มันทุเรศเหมือนกันนะพี่เอาจริงนะ
เฮ้มันไม่เหมือนใคร complete ยังอันเนี้ยสูบ
อันเนี้ย complete แล้วบอกเลย complete relationship กับเมีย complete ชัวร์กูนี่กูกลับไปกู complete ชัวร์